มาอีกแล้วอ้างภาพใหม่เจนนี่BLACKPINK และวีBTS หลุดมาแบบต่อเนื่อง ภาพใหม่ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นวีBTS และเจนนี่BLACKPINK กำลังเผยแพร่ทางโลกโซเชียลอีกครั้ง คราวนี้ถูกถ่ายในลิฟต์ แม้ว่าจะมีการถกเถียงกันว่าภาพที่หลุดออกมาอย่างต่อเนื่องนั้น ได้รับการตัดต่อหรือไม่ ภาพใหม่ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเจนนี่และวี เริ่มแพร่กระจายทางโลกออนไลน์ เมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมาในภาพนั้นทั้งสองคนสวมเสื้อยืดวินนี่เดอะพูห์ที่เข้าชุดกันก่อนถ่ายภาพคู่กันอย่างสนิทสนมในลิฟต์ ดูเหมือนว่าภาพนี้จะถูกถ่ายโดยใช้โทรศัพท์ของเจนนี่ ทำให้ชาวเน็ตคาดเดาว่า หากเป็นภาพของทั้งคู่จริง น่าจะเกิดจากไอคลาวด์ของเจนนี่ถูกแฮ็ก ในขณะเดียวกันค่ายของทั้งคู่ก็ยังไม่ได้มีการตอบสนองต่อข่าวลือการออกเดทของทั้งคู่แต่อย่างใด